การสร้างเจ้าหนี้ลูกหนี้และสินค้านะคะ เราจะมาสร้างลูกหนี้กันก่อนค่ะ เลือกที่ขายนะคะ จากนั้นกดข้อ 6 ค่ะ กดเพิ่มข้อมูลค่ะ รหัสลูกค้าค่ะ ต่อมานะคะเป็นชื่อค่ะ เลขที่บัญชีนะคะ เราเลือกเป็นลูกหนี้การค้าค่ะ แล้วกดตกลง เครดิตนะคะ 70 วันค่ะ เงื่อนไขการชำระเงินนะคะ ตารางราคานะคะ เราเลือกเป็นราคาขายล่าสุดค่ะ ส่วนลดนะคะ 3.5% ค่ะ เสร็จแล้วเราก็บันทึกได้เลยค่ะ แล้วเราก็เพิ่มข้อมูลลูกค้าให้ครบทุกคนเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการใส่ยอดยกมาของลูกหนี้ค่ะ ให้กดเข้าไปที่การเงินค่ะ เลือกข้อที่ 1 แล้วก็เลือกข้อที่ 6 ค่ะ กดเพิ่มข้อมูลค่ะ ใส่เลขที่เอกสารค่ะ แล้วก็เปลี่ยนวันที่ค่ะ รหัสลูกค้านะคะ เสร็จแล้วนะคะ ใส่จำนวนเงินค่ะ 50,000 บาท ประเภทราคานะคะ ไม่มีแวตค่ะ ส่วนลด0ค่ะ จากนั้นนะคะ กดเซฟไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการทำเจ้าหนี้ค่ะ ให้กดเข้าไปที่ซื้อนะคะ เลือกข้อที่ 6 ค่ะ กดเพิ่มข้อมูลค่ะ ใส่รหัสนะคะ แล้วก็เป็นชื่อค่ะ เลขที่บัญชีนะคะ เราเลือกเป็นเจ้าหนี้การค้าค่ะ ประเภทราคานะคะ เราเลือกไม่มีแวตค่ะ จากนั้นกดบันทึกได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการทำยอดยกมาของเจ้าหนี้ค่ะ เลือกที่การเงินนะคะ ข้อ 2 ค่ะจ่ายเงิน เราเลือกข้อที่ 5 ค่ะ กดเพิ่มข้อมูลค่ะ แล้วก็เปลี่ยนวันที่ค่ะ รหัสนะคะ ประเภทราคานะคะ ไม่มีแวตค่ะ จากนั้นใส่จำนวนเงินได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะกดบันทึกค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นการสร้างสินค้าค่ะ ให้กดที่เริ่มระบบนะคะเลือกข้อที่ 1 ค่ะ เลือกข้อที่ 3 ค่ะ ระบบสินค้าคงเหลือ แล้วก็เลือกข้อที่ 2 ค่ะ กดแก้ไขค่ะ ตรงนี้นะคะ บัญชีขายสินค้าให้เลือกเป็น บัญชีขายสินค้านะคะ ให้เราเลือกเป็นรายได้จากการขายค่ะ รับคืนสินค้านะคะ บัญชีซื้อสินค้านะคะ ให้เลือกเป็นซื้อค่ะ ส่งคืนสินค้าค่ะ จากนั้นกดบันทึกเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นการสร้างไอเทมค่ะ ให้กดที่สินค้านะคะ เลือกข้อที่ 2 ค่ะ กดเพิ่มข้อมูลได้เลยค่ะจากนั้นใส่รหัส ชื่อสินค้านะคะ ระว่างคอมพิวเตอร์นะคะ หมวดนะคะ เราเลือกเป็นหมวดอื่นๆค่ะ กลุ่มบัญชีสินค้านะคะ เราเลือกเป็นสินค้าสำเร็จรูปไฟโฟนะคะ หน่วยนะคะ เราเลือกเป็นตัวค่ะ ราคาขายนะคะ 350 ค่ะ ราคาทุนนะคะ 20 บาทค่ะ จากนั้นกดบันทึกค่ะ